ผมกำลังขึ้นมาดูห้องที่ชั้นบน มีของมีอะไรตรงนี้เยอะเลย ผมว่าจะมาทำความสะอาด เผื่อจะได้เอาห้องนี้ไปใช้งานต่างๆ และผมก็เลยนึกขึ้นว่า วันนี้ผมจะไปทำงานอะไรดีวะ ผมคิดว่าจะกลับไปที่โลตัสใหม่อีกครั้งดู เผื่อเขาจะให้ทำงาน เมื่อก่อนผมเคยทำงานที่โลตัสตอนผมอยู่ม หก เทอมแรก ตอนนั้นเขารับนักเรียนทำงานพาร์ทไทม์เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวงั้นเรามุ่งหน้าไปที่โลตัสเลย รองเท้าอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ที่เดิม โอเค ใส่เรียบร้อย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย เออ ตอนนี้เวลาห้าโมงสิบแปดนาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวงั้นขึ้นรถไปเลย เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน น้ำมันก็ เอ้ย พอดีเลย ครึ่งถัง โอ้โห วันนี้รถว่างเลยตอนเย็น เอ้ย เมื่อก่อนตรงนี้ยังเป็นสะพานไม้อยู่เลย เขาทำเป็นปูนตอนไหนวะเนี่ย เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ห้าวัน ผมขับออกมาได้ไม่นานก็มาถึงแล้วโลตัส โลตัสที่นี่เป็นสาขานอกหมู่บ้าน เสาไฟฟ้าแถวๆนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเค จอดรถไว้เรียบร้อย นั่นใครวะเนี่ย เหมือนคนเสียสติเลยแฮะ ที่เขาจะมานั่งอยู่ตรงหน้าร้าน โอเค เข้าไปข้างในร้านก่อน พนักงาน อ๋อนี่ไง
เอ้ย เวฟ
ครับผม
จะมาซื้ออะไรเหรอวันนี้
อ๋อไม่ได้มาซื้อพี่ ผมจะมาสมัครงานอีกรอบนึง
อ๋อไปถามพี่เก่งดู แกอยู่ชั้นบนน่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ ดีนะที่เจอพี่พนักงานคนที่รู้จัก ตอนที่มาทำงานพาร์ทไทม์ตอนนั้นชั้นบนไหนวะอ๋อนี่ไง
แล้วก็เก็บกล่องทิชชู่ไว้ด้วย
สวัสดีครับหัวหน้า อ้าวเว็บมาทำอะไรเหรอ ถึงว่าล่ะเสียงคุ้นๆ เออพี่เก่ง ผมว่าจะมาสมัครงานใหม่ครับ โอ้ยไม่มีปัญหาเพราะเอกสารเองยังอยู่ ไปเปลี่ยนชุดก็เริ่มทำงานได้เลย โอ้โห ผ่านมาปีนึงพวกเอกสารยังอยู่เหรอ ยังอยู่ดิ วันนั้นพี่ว่าจะเอาไปทิ้ง แต่พี่ไม่ว่าง วันนี้เองก็มาพอดีเนี่ย เดี๋ยวงั้นเองไปเปลี่ยนชุดก็เริ่มทำงานได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะกลับละครับผม โอเค ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ผ่านมาปีนึงแล้วของบางอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอเค ตู้ล็อกเกอร์เปลี่ยนเสื้อผ้า เรียบร้อย อ๋อ ตอนนี้เป็นเสื้อพนักงานเลยนี่หว่า ตอนนั้นที่ผมมาทำงานพาร์ทไทม์เขาให้ใส่แค่ผ้ากันเปื้อนเฉยๆ อ่า เว็บ พี่เก่งจะบอกอะไรอย่างหนึ่งครับพี่มีอะไรครับ ใบกฎกระดาษการทำงานวางไว้บนโต๊ะนั่นนะ เอาโลตัสตอนนี้มีกฎการทำงานด้วยเหรอ อ่านให้เข้าใจนะแล้วพี่กลับก่อนครับพี่ อะไรวะ ตอนนั้นที่มาทำมันยังไม่มีใบกฎอะไรแบบนี้เลย เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวลองไปอ่านดูก่อน อะไรวะเนี่ย รายละเอียดและกฎของการทำงานของพนักงานโลตัส กฎข้อที่ หนึ่ง เมื่อคุณเริ่มงานแล้วให้คุณดูแลลูกค้า และต้อนรับหรือบริการแนะนำสินค้าแก่ลูกค้า และจัดเรียงสินค้า ถ้าเห็นชิ้นไหนไม่ตรงตามล็อกไปจัดเรียงให้เรียบร้อย กฎข้อที่ สอง เดินตรวจสต็อกสินค้าเป็นประจำ เพื่อไม่ให้สินค้าสูญหายหรือลดลง ถ้าหากของสต็อกสินค้าไหนน้อยลง ให้นำมาเติมไว้ให้เรียบร้อย กฎข้อที่ สาม เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนให้คุณสรุปยอดขายวันนี้ และรายงานต่อหัวหน้า กฎข้อที่ สี่ หากมีผู้หญิงคนหนึ่งมาถามหาซี่โครงหมู ให้คุณตอบไปว่าไม่มี เพราะผู้หญิงคนนี้เขาจะมาตามหาซื้อซี่โครงหมูทุกคืน หลังจากผู้หญิงคนนี้เดินออกไปจากร้านแล้ว ให้คุณรีบหาที่แอบทันที เธอจะโมโหมากเพราะไม่มีซี่โครงหมูขาย ขอให้คุณจำกฎพวกนี้ไว้ให้ดี และขอให้คุณโชคดี โอเคเข้าใจละ เดี๋ยวเดินไปหาหัวหน้าก่อน ว่าจะไปถามว่ากฎอะไรวะเนี่ย พี่เกงตอนนี้อยู่ไหมเนี่ย หรือว่าแกอยู่ในห้องเก็บของวะ ข้างในก็ไม่มีนะ หรือว่าแกลงไปแล้ว เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน โอเค เอาพี่ พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ พี่ว่าจะไปส่งของให้กับลูกค้าน่ะ แล้วเว็บจำพี่ได้ไหมว่าชื่อเล่นพี่ชื่อว่าอะไร
ชิบหายละ อ่า เดี๋ยวนะพี่ เอ่อ ชื่อ
พี่ชื่อพี่แพลว
เออ นั่นแหละ ผมกำลังจะพูดพอดีเลย
เดี๋ยวพี่ไปส่งของให้กับลูกค้าก่อนพี่เลิกงานแล้ว น้องได้อยู่คนเดียวพี่หลอกแน่
โอ้ยพี่ ผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอก โอเค พี่ขึ้นรถไปแล้ว โอ้โห ทำงานคนเดียวอีกแล้ว เดี๋ยวงั้นเราไปทำตามกฎข้อแรกก่อนเลย เดินเช็คดูตามล็อกสินค้า ถ้าชิ้นของไหนมันไม่ตรงตามล็อกให้จัดให้เรียบร้อย โอเค ล็อกนี้ไม่มีอะไร อ๋อนี่ไงตรงนี้ โอเค จัดให้ตรงๆเรียบร้อย มีอีกไหมว่าบริเวณแถวนี้ ล็อกนี้ก็ปกติก็ไม่มีอะไรนะ ล็อกฝั่งข้างหน้าไม่มี ด้านข้างไม่มี อ๋อนี่ไง จัดให้มันตรงๆตามล็อกให้เรียบร้อย โอเค คิดว่าน่าจะไม่มีเรียบร้อยหมดแล้วแหละเดี๋ยวขอเดินไปเช็คสำรวจด้านหลังร้านดูก่อน ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมบ้าง มาตรงนี้ที่ล้างจานล้างเนื้อก็ยังเหมือนเดิม ฝั่งนี้เป็นที่สต็อกสินค้า ของตรงล็อกตรงชั้นนี่โคตรน้อยเลย ของมันน่าจะยังไม่ลง โอเค งั้นเดี๋ยวไปอ่านกฎข้อต่อไปไว้เลยดีกว่า ขึ้นไปอ่านข้างบน ว่าจะเอาลงมาไว้อ่านข้างล่าง มันเอาออกไม่ได้หัวหน้าเอาแม็กติดไว้บนโต๊ะ โอเค มาถึงแล้วต่อไปกฎข้อที่สอง เดินตรวจสต็อกสินค้าเป็นประจำ เพื่อไม่ให้สินค้าสูญหายหรือลดลง ถ้าหากของสต็อกสินค้าไหนน้อยลง ให้นำมาเติมไว้ให้เรียบร้อย โอเคเข้าใจละข้อนี้ง่าย มันให้ไปเดินเช็คสินค้าตามล็อก ถ้าเกิดล็อกไหนมันน้อยให้นำมาเติม ลงข้างล่างดูซิทำไมวันนี้เงียบจัง อ๋ออ้าวนี่ไงลูกค้ามาพอดีเลย ลูกค้ากำลังเลือกของเราไปยืนที่เคาน์เตอร์รอก่อนดีกว่า ดีแล้วที่คนวันนี้มันไม่ค่อยเยอะมาก นั่นไงลูกค้าเดินมาแล้ว
เออมาจ่ายตังค์ครับอันนี้กี่บาทฮะ
อ๋อขวดน้ำอันนี้สิบบาทครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ โอเค ลูกค้าคนแรกเดินออกไปแล้ว เดี๋ยวงั้นระหว่างรอลูกค้ามา เดี๋ยวไปทำตามกฎข้อที่สองก่อน เดี๋ยวขอเดินเช็คตามล็อกสินค้าหน่อย มีล็อกไหนที่มันขาดหรือว่ามันลดลงไหม เออ ถือว่าตอนนี้ยังเต็มทุกล็อกอยู่ เดี๋ยวกลับไปยืนตรงเคาน์เตอร์รอลูกค้ามาอีกก่อน โอเค ลูกค้ากำลังมาพอดีเลยแฮะ สวัสดีครับลูกค้าโลตัสยินดีบริการครับ คนนี้ก็ลูกค้าคนที่สองเดินมาจ่ายตังค์แล้ว
เออพนักงานช็อกโกแลตตัวนี้กี่บาทฮะ
เออช็อกโกแลตยี่ห้อนี้สิบบาทครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับลูกค้า โอเค ลูกค้าคนที่สองออกไปแล้ว เดี๋ยวขอเดินเช็คตามตู้ตามอะไรอีกด้วย เออ แล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ เออ ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีแล้วนี่หว่า เร็วจังวะ แป๊บแป๊บเดียว ตู้นี้เป็นตู้สำหรับพวกเก็บเนื้อนี่หว่า เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนจอดรถเลย ไอ้โนมครับพี่หัวหน้าสั่งให้เอาของมาลงนะอ๋อได้เลยครับ ยกเข้าไปข้างในเลยครับผม วันนี้มีของมาลงเหรอวะทำไมหัวหน้าไม่เห็นบอกเราไว้เลย ครับพี่เดินเข้าเอาไปไว้ข้างในเลยครับ ดีนะที่ของวันนี้มันไม่เยอะ อ่ะยกให้ครบเรียบร้อยละไอ้หนุ่มเองมาทำงานคนเดียวเหรอวันนี้ ใช่ครับผมรุ่นพี่ก็เลิกงานไปหมดแล้วครับ เอองั้นระวังตัวด้วยลุงกลับแล้วล่ะ ครับลุงขับรถเดินทางปลอดภัยครับ ลุงไปแล้ว ลุงคนนั้นแกก็พูดดีอยู่นะ เดี๋ยวขอไปเดินเช็คดูในห้องก่อนว่าของมันมีเยอะแค่ไหน มันมีกี่ลังหรือมีกี่กล่อง โอเค วันนี้ของไม่เยอะ เดี๋ยวขอไปดูตามล็อกตามอะไรก่อนเผื่อสินค้าไม่ครบ ล็อกตรงนี้เต็ม อ๋อนี่ไงล็อกนี้ขาดสองอัน พอดีเลย เดี๋ยวไปเอามาจัดของก่อน เข้ามาเอา แล้วก็เอาออกไปจัดเรียง โอเค เรียบร้อย ต่อไปอันที่สอง บางอันก็จัดง่าย บางอันก็หาล็อกไม่เจอ หยิบไปไปวางไว้อันที่สอง โอเค แล้วล็อกอื่นมีอีกไหม มันน่าจะครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปอ่านกฎข้อต่อไปรอไว้เลย ดีนะที่โลตัสสาขานี้แอร์เย็นนะ เดี๋ยวขอไปอ่านกฎข้อต่อไปก่อน มันให้ทำอะไรบ้างจำไม่ได้ โอเค มาถึงแล้ว ต่อไปกฎข้อที่สาม เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนให้คุณ สรุปยอดขายวันนี้ และรายงานต่อหัวหน้า โอเคกฎข้อนี้ง่ายเลย ได้เล่นคอมฟรีอีกแล้ววันนี้ แต่ตามกฎมันบอกว่าให้ไปสรุปยอดขายช่วงเที่ยงคืน แล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ ขอเช็คดูก่อน เออเวลาตอนนี้ห้าทุ่มสี่สิบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวงั้นลงไปข้างล่างรอเวลาเที่ยงคืน มีลูกค้าเข้ามาไหมตอนนี้ อ๋อ มีอยู่หนึ่งคนผู้หญิง ลูกค้ามาแล้ว
เออน้ำหวานอันนี้กี่บาทคะ
อ๋อ น้ำหวานขวดนี้ขวดละสิบบาทครับผม โอเค พอดีครับ ขอบคุณครับลูกค้า ลูกค้าออกไปแล้ว คนนี้น่าจะคนที่สามนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลย เดี๋ยวดู YouTube เล่นไปก่อน ผมก็ได้นั่งดู YouTube จนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ผมก็เลยกดเข้าไปในเว็บโลตัสแล้วเข้ามากรอกเช็ครายละเอียดวันนี้ ถือว่าจะเป็นโลตัสสาขาเล็ก แต่ก็มีคนเข้ามาซื้อเยอะอยู่นะวันนี้ หลังจากที่ผมได้ตรวจเช็คและทำเสร็จเรียบร้อย ผมก็ได้แคปรูปบันทึกภาพ แล้วส่งไปให้หัวหน้าตรวจเช็คสินค้าวันนี้ หลังจากที่ผมทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยว่าจะเล่นเกมในเว็บไซต์ออนไลน์ไปก่อน โอ้เล่นเกมเพลินเลยสนุกเกิน ยืนนานโคตรปวดขาเลยเก้าอี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ นั่งเล่นจนเพลินเลยลืมดูเวลา ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เออ ตอนนี้ตีหนึ่งสิบเก้านาทีแล้วนี่หว่า โอเค ถือว่างานที่สามทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปอ่านกฎข้อสุดท้ายไว้เลย โอเค กฎข้อต่อไปข้อที่สี่ ถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาถามหาซี่โครงหมู ให้คุณตอบไปว่าไม่มี เพราะผู้หญิงคนนี้เขาจะมาตามหาซื้อซี่โครงหมูทุกคืน หลังจากผู้หญิงคนนี้เดินออกไปจากร้านแล้ว ให้คุณรีบหาที่แอบทันที เธอจะโมโหมากเพราะไม่มีซี่โครงหมูขาย โอ้โหข้อที่สี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอไปเช็คตามตู้ก่อนว่ามันมีไหม ตู้เก็บเนื้อตรงนี้มันก็ไม่มี ตู้มันว่างเปล่าเลย เดี๋ยวขอเดินไปเช็คข้างล่างอีกก่อน ให้มันมีเถอะซี่โครงหมูเอง ตู้ข้างล่างก็ไม่มี มีแค่พวกเครื่องในแล้วก็พวกอกไก่ ตีหนึ่งแล้วมีลูกค้าอีกไหมอ๋อนี่ไง เดี๋ยวไปยืนตรงเคาน์เตอร์รอลูกค้าก่อน ดีนะทำงานตอนกลางคืนน่ะลูกค้าไม่เยอะ แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกัน อดนอน เฮ้ยนั่นไงลูกค้าเดินมาแล้ว
เออพนักงานครับขนมนี้กี่บาทฮะ
ขนมซองนี้ ยี่สิบ บาทครับผม ครับผมขอบคุณครับลูกค้า ลูกค้าไปแล้ว คนนี้คนที่สี่ เดี๋ยวนะซี่โครงหมูมันไม่มีเหรอวะ เดี๋ยวขอเดินไปเช็คตรงที่ล้างเนื้อก่อน เออว่างเปล่าเลย มันน่าจะไม่มีจริงๆแล้วแหละ โอเค ไม่มีก็ไม่มี เดี๋ยวกลับไปตรงเคาน์เตอร์เหมือนเดิมดีกว่า นั่นไงลูกค้าเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคน สวัสดีครับลูกค้า ดึกขนาดนี้ยังมีคนมาซื้อของอยู่เหรอวะ
เออมาม่ากล่องนี้กี่บาทคะ
อ๋ออันนี้ห่อใหญ่คูณสองเกาหลี สามสิบ บาทครับผม ขอบคุณครับลูกค้า โอเค ลูกค้าเดินออกไปแล้ว เออ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำเราตรวจดูสต็อกสินค้าก่อน น่าจะตามล็อกยังมีของเยอะอยู่ ยังไม่ต้องเอามาเติมนะ โอเค กลับไปตรงเคาน์เตอร์เหมือนเดิม ผมก็ยืนเล่นตรงเคาน์เตอร์รอไม่นานมาก จู่ๆก็มีลูกค้าเข้ามา สวัสดีครับผมลูกค้า ลูกค้าคนนี้เป็นผู้ชาย เออ นี่ไอ้หนุ่มสปอนเซอร์นี่กี่บาทนะเออ สปอนเซอร์หนึ่งขวด สิบสอง บาทครับผม เออ นี่ไอ้หนุ่มลุงขอถามหน่อย เองทำงานคนเดียวเหรอวันนี้ ใช่ครับลุง พนักงานที่เหลือกลับบ้านหมดแล้วครับ แล้วเอแล้วเองกลัวผีไหมล่ะ อ๋อ ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับผมตอนนี้ ดีแล้วแหละเราเองดูข่าวยังอยู่ที่นี่ ฮะ มีข่าวอะไรเหรอครับลุง มาเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังนะ หลายเดือนก่อนลูกค้าคนนี้ เคยมาซื้อของที่ร้านนี้ตอนกลางคืน พอเขาเดินออกจากร้านก็โดนรถชน อยู่ตรงหน้าร้าน แล้วคนที่ทำงานกะดึกอยู่ที่นี่ ก็จะเห็นเธออยู่ประจำอะนะ แล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครกล้ารับงานช่วงกะดึกนี้เลย อ๋อ มันจริงเหรอลุง มันก็จริงอะดิ ลองไปเปิดอ่านดูข่าว เดี๋ยวงั้นลุงกลับก่อนนะ ครับลุงกลับบ้านปลอดภัยเดินทางระวังด้วยนะครับ งั้นเองก็ระวังตัวด้วยล่ะ เออลุงคนเมื่อกี้ก็ดีอยู่นะเอ้ยลูกค้าใหม่แล้ว สวัสดีครับลูกค้า เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกค้าคนนี้เดินแปลกๆว่ะ ชัดเลย ไปตรงตู้ที่ขายเนื้อด้วย อาจจะไม่ใช่คนนี้ละมั้ง อย่าคิดมาก นั่นไงลูกค้าเดินมาละ ครับลูกค้ามีอะไรครับผม
เออ นี่มีซี่โครงหมูขายไหม
โอ้โหชัดเลย อ๋อ มันหมดแล้วครับ แล้วรอบหน้าค่อยมาซื้อใหม่นะครับ วันนี้มันหมดแล้วครับ
เฮ้ย โอเคจ้ะ
โอ้โหฟังจากน้ำเสียงเหมือนไม่พอใจเลย โอเค ลูกค้าออกไปข้างนอกแล้ว ตามกฎมันบอกว่า ถ้าเกิดลูกค้าเดินออกไปแล้วให้รีบหาที่แอบ โอเคดังนั้นวิ่งไปแอบที่หลังร้านดีกว่า ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปข้างใน โอเค ข้างในคงไม่มีที่แอบหรอกเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนเลย โอเคโอเค วิ่งขึ้นไป ไปแอบตรงไหนดีวะ โอเคดังนั้นไปแอบที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า เข้ามาข้างในปิดประตูด้วย โอเค เออ ถ้าเกิดเรานั่งแอบอยู่แต่ข้างในนี้ เราก็จะไม่เห็นลูกค้าคนนั้นว่าทำอะไรอยู่ข้างนอก โอเค งั้นเดี๋ยวไปหาแอบบริเวณข้างล่างดีกว่า รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งลงมาข้างล่าง โอ้โหชัดเจนยืนอยู่หน้าร้านปิดประตูก่อน ดีนะที่ประตูนี้มันมีรูเดี๋ยวแอบดูก่อน โอเค ตอนนี้เขายืนอยู่หน้าร้านเฮ้ยเดินเข้ามาข้างในแล้วเฮ้ยเงียบๆไว้ เหมือนเขาจะเดินไปตู้เนื้อเลยว่ะ ตอนนี้เขายืนอยู่เฮ้ยทำอะไรวะน่ะ ในมือเขาเหมือนถือเนื้อถืออะไรเลยนะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวขอเช็คดูใหม่เฮ้ยเชื่อเอ้ยเดี๋ยวนอนหมอบหมอบก่อนโอ้ยตกใจหมดเลยเขามาเคาะประตูนี่หว่า เดินไปตรงตู้เนื้ออีกแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้เวลาตีสามสิบสามนาทีแล้วนี่หว่า โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ค่อยๆลุกขึ้นแอบไปข้างบนดีกว่า ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ ไปค่อยๆแอบขึ้นบันไดไปข้างบนเงียบๆอย่าให้มีเสียง ข้างบนนี่มีห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของ คิดว่าห้องแต่งตัวนี่ปลอดภัยที่สุดละ โอเคเดี๋ยวงั้นมาเล่นในห้องนี้เงียบๆดีกว่า ผมคิดว่าจะนั่งเล่นโทรศัพท์เงียบๆอยู่ที่นี่ เอ้าใครโทรมา เปิดเสียงดังไว้ด้วยเนี่ย ฮัลโหลครับพี่
เออ นี่เว็บพี่เก่งเองนะ เก็บของเก็บกองไว้เรียบร้อยยังล่ะ ของมาลงวันนี้ช่วงเที่ยงคืน
อ๋อพี่ผมเก็บเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เออเอองั้นแค่นี้ล่ะ
อุ้ยเมื่อกี้เปิดเสียงโทรศัพท์ดังซะด้วยตอนโทรมา เดี๋ยวขอปิดประตูตรงนี้ด้วยดีกว่า เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยปิดประตูทัน โอ้ยแล้วเขาขึ้นมาได้ไงวะผู้หญิงคนนั้นประตูข้างล่างก็ปิดอยู่ โอ้หัวใจแทบวายเมื่อกี้ เดี๋ยวจะนั่งเล่นโทรศัพท์ในห้องนี้จนถึงเช้าเลยแหละ ผมก็จะนั่งเล่นดู YouTube ดู TikTok ในห้องนี้อยู่เงียบๆอุ้ยใครมาเคาะประตูวะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ยตีห้าห้าสิบสี่แล้วนี่หว่า
นี่มีคนอยู่ไหมข้างในน่ะ
อ๋ออ๋อมีครับ มีครับ เดี๋ยวเปิดประตูให้แป๊บนึง โอเคครับพี่
อ๋อพี่มาเปลี่ยนกะต่อจากน้องนี่แหละ
ครับผมพอดีเลย
งั้นนายก็ไปเปลี่ยนชุดกลับบ้านได้เลย
ครับพี่โอเคเลิกงานแล้วเว้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเป็นชุดเดิม ลงไปข้างล่างเลยอ๋อพี่ทำงานอยู่ ในข้างล่างมีคนไหมว่ากะเช้า มีไหมเนี่ยตรงเคาน์เตอร์ไม่เห็นเลยอ๋อนี่ไง ผมกลับบ้านแล้วนะพี่หมดกะผมแล้ว
จ้าจ้า
เอาข้างนอกก็มีพนักงานอีกหนึ่งคนนี่หว่า ไปเรากลับบ้านดีกว่า เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อผมต้องมาทำงานโลตัสตอนกลางคืน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OverTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ